SEED Awards ครั้งที่ หก รางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่
ที่ไหนเมื่อไรแค่ไหนเท่าไร
Better Weather อัลบั้ม Better Than Look
เธอยังไงจะพลั้งพลาดไปก็ยังรักแค่เธอ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร
Singular อัลบั้ม The White Room
ทำตัว ตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลา
แค่ทิ้งมันไป
นำโชคธนัทรำอัลบั้มสิงโตนำโชค
ลาเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลาย
The Bottom Blues อัลบั้มถุงเท้าสีขาว ดวงดาวและความฝัน
ทำไงเธอถึงจะยอมคืนด
กันเดอะสตาร์หก อัลีบั้มกันเอง
งอเสียจนมันในใจเต็มทีสำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดี อยากขอโทษ